สวัสดีครับผู้ชมทุกๆท่าน นะ
Bienvenue au Parc des Princes.
ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน
Je vous demande d'accueillir les deux équipes,
พี พี Premier League สองพันยี่สิบเอ็ด นะ
Manchester United et le Paris Saint-Germain.
ตอนนี้ เรายังอยู่ในเกมวีค แรกกันนะ มาชมเกมนี้กันเลยฮะเป็นการพบกันนะ
La composition pour le Paris Saint-Germain.
ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะจะเปิด
Le numéro un,
บ้านต้อนรับการมาเยือนของ
Keylor Navas.
แมนเชส เตอร์
Le numéro vingt-quatre,
ยูไนเต็ดจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ
Alessandro Florenzi.
ก็การแข่งขันของเรา เป็น
Le numéro cinq,
แข่งกันเป็นลีกนะ มี
Marquinhos.
รวบรวม ยี่สิบ
Le numéro trois,
ทีมแกร่งนะจะมาแข่งกันในรูปแบบของลีก
Presnel Kimpembe.
นะเดี๋ยวมาติดตามกันจนจบฤดูกาลนะว่าสุดท้ายแล้ว
Le numéro quatorze, Juan Bernat. Le numéro vingt-sept, Idrissa Gueye.
ใครจะเป็นแชมป์นะ ทั้ง ยี่สิบ ทีมเรา
Le numéro six,
กับสามสิบแปด วีคที่รอ
Marco Verratti.
จะให้จบนะเดี๋ยวมา เตรียมดูกันไปยาวๆฮะส่วนเกมวันนี้ก็มาโฟกัสกันที่คู่นี้กันเลยฮะปารีสแซงต์แชร์แมงฮะ
Le numéro onze, Angel Di Maria. Le numéro neuf, Mauro Icardi.
กับแมนเชส เตอร์ยูไนเต็ดนะมาดูนะว่าใครจะ
Le numéro sept, Kylian Mbappé.
คว้า สาม แต้ม แรกไป ประเดิม
Et enfin le numéro dix,
ในทีมของตนนะ
Neymar.
ก็ได้เห็นรายชื่อรายนามของปารีสแซงต์แชร์แมงฮะเนย์มาร์ เอ็มบัปเป้ อิคาร์ดี ดิมาเรียเป็นแนวรุกพร้อมจะล่าตาข่ายทางฝั่ง Manchester United แน่นอนนะ เดี๋ยวมาดูทางฝั่งฝั่งของทางฝั่งยูไนเต็ดกันบ้างนะ ก็ผู้รักษาประตูเป็น เด เค อาร์ นะ แบ็กซ้ายเป็นลุคชอฮะด้านขวาเป็นฟานบิสซาก้ากองกลางเอ่อแบ็กก็เป็นแม็กควายนะ บูโน่เฟอร์นันเดส รัสฟอร์ด กรีนวูดนะ แล้วก็นำหน้ามาเลยแอนโทนี มาซิยาวะ
Allez le parc, allez, je veux vous entendre chanter tout le match.
เกมกำลัง จะเริ่มต้นขึ้นแล้วฮะ มาดูนะว่า เกมนี้จะมีบทสรุปเป็นอย่างไรนะ เกมเริ่มต้นแล้วเป็นทางฝั่งเปเชจะเคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวาของทางหน้าจอ บอลอยู่ที่เกะ มาที่ดิมาเรีย ดิมาเรียมาถึงอีคาร์ดีคาร์ดีกลับมาเก เกเล็งหาจังหวะหาเพื่อนยังคงเลี้ยงไปเองเอาไปได้ดีไหลให้ดิมาเรียดิมาเรียเลาะริมเส้นมาแล้วจะเปิดเข้าไปนี้ติดบล็อกอาเป็นบอลของยูไนเต็ดนะลูกชอเก็บมา ลูกเอาลูกชอไปทำอะไรฮะ ทำบอลออกไปเองเฉยฮะก็เป็นเปเชจะทุ่มมาดิมาเรียทุ่มไปให้เก บอลยังมาทางขวาเปเช ไหลให้ดิคาดี้มาถึงเอ็มบัปเป้จะพลิก ไปที่เนย์มาร์ก่อนเนย์มาร์ยึกยักหลอกแต่ ยังเป็นบอลของเปเชฮะเอ็มบัปเป้ เป้ทะลุสวยให้ดิมาเรีย ล็อกแล้วยังดึงคลึงบอลไว้ก่อนยังไปสวยมาถึง เกลยิงลูกนี้โอ้โหเดเคอาต้องเซฟ ลูกแรกนี้ไว้ก่อนเลยนะเกือบ จะเป็นประตูขึ้นนำทางฝั่งเปเชแต่ว่าเดเคอาทำได้ดีจังหวะนี้เดี๋ยวมาดูภาพช้ายิงเข้าไปแล้ว ก็ตรงตัวเลยนะเดเคอาก็เลยสามารถปัดป้องปฏิเสธลูกนี้ไปได้ฮะ แต่ก็ต้องมาลุ้นเสียวกับจังหวะเตะมุมฮะ เนย์มาร์จะเปิดเข้าไปให้ได้ลุ้นนะ มาเปิดเข้ามา แล้วลูกนี้เอาโขกมาด้วยแต่ว่าไม่แรงมากครับเข้ามือเดคารับไว้ได้สบายฮะ
Make that save, wouldn't you?
อยากก็แม้เดคา โขกเช็ดไปตรงนี้ก็น่าจะเป็นเปเช่ไปตามเก็บได้เวลติ
Game. Lee, as far as this match is concerned, what should we expect from the Brazilian?
Well, he's got amazing finishing ability, and when a player's got that, it means you have to go extra yard
เวลติ กระดกข้ามมาอีก คาร์ดี้เก็บได้ให้ เอ็มบัปเป้ชิงคืนเวลติ
and when you do that, you leave space behind you, so puts the defender in
ตีไป ทางซ้ายเบนาร์ด เบ นาร์ด
P S G moving the ball forward.
ยังคงครองบอลไว้ก่อนนะ ได้เข้ากลางมา เอายังไหลมาต่อแล้วจะส่งนี้ติดบล็อกแต่ยังบอลถึงอิคาดี้ไหลมาดิมาเรียจะคืนเพื่อนลูกนี้แต่ว่าเป็น Manchester United เก็บบอลมาบ้างเอาเราจะโต้สวนกลับไปอามาสวยทางฝั่งขวา ให้บรูโน่เฟอร์นันเดสบรูโน่ไปที่ฟามิซาก้า ฟามิซาก้ายังคงครองบอลไว้ ไหลกลับไปมาติชกระดกสวยไปถึงบรูโน่ให้ป็อกบา บา แตะกลับไปมาติชแล้วกระดกมาอีกทีให้มาเซียลไหลตรงนี้ให้บรูโน่เข้ากรอบเขตโทษนะฮะบรูโน่บรูโน่ออกมูลไปมาสวยแล้วเข้ากรอบเขตโทษไกลลูกนี้โอ้โหได้ยิงเข้าไป แต่ว่าติดเซฟมาขวางทันนะนาบาส ลูกนี้บรูโน่ทำไม่ดีนะสุดท้ายได้ส่งบอลมาให้ มาเซียลได้จบแต่ว่า ติงติดเซฟอะ ก็เลยยังไม่เป็นประตูอะ น่าจะได้เตะมุมมาทางฝั่ง Manchester United นะ ออกไม่ได้นะบอล กระเด้งขับมาโดนมาเซียลออกไปฮะนาวาสทำไม่ดีมากนะจังหวะนี้ แล้วก็จะได้ตั้งเตะขึ้นไปฮะ ยาวขึ้นหน้ามา โขงมานี้แต่ว่า เป็นบอลของ Man United เอาครับ Man United เริ่มจะ ได้ครองบอลบุกกันบ้างฮะหลังจากเปเช่เหมือนจะทำไม่ดีในช่วงแรกแล้วตรงนี้ไหลมาสวยให้เฟอร์นันเดสยิงลูกนี้โอ้โหต้องเซฟนะนาวาส ลูกนี้เกือบจะเสียบมุมเหมือนกันนะบรูโน่ได้โอกาสยิงแต่ว่า นาวาสทำได้ยอดเยี่ยมฮะ ได้ยิงงานนี้นาวาสต้องบินไปปัดป้องด้วยมือเดียวของเขาเลยฮะ แต่ก็จะเป็นเตะมุมของ Manchester United กันบ้างฮะมาดูนะว่าจะได้ลุ้นใกล้เคียงมากสักแค่ไหนฮะ เป็นบอลเป็นบรูโน่จะรับหน้าที่ สำคัญในการเปิดเข้ามาแต่เล่นสั้นนะกับวานบิสซาก้า วานบิสซาก้า ไปที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสให้ วานบิสซาก้ากลับมาป็อกบา ป็อกบาทำบอลเสียโดนแย่งไปเวรติไปได้บอลมาแล้วไหลวิ่งกระชากไปเองทางฝั่งซ้ายกลับมาที่เบนาร์ดก่อน เบนาร์ดไปต่อเนื่อง แบร์นาร์ดเอาไหลมาให้เอ็มบัปเป้ตรงนี้โดนเสียบ แล้วกระโดดข้ามมา
From this position.
ให้เนย์มาร์ดูเก็บสวย เอามาเนย์มาร์ จิ้มให้เบร์นาร์ด ลูกนี้เสียบอลให้ Manchester United แล้วจะโต้กลับไปกรีนวูด เมสันกรีนวูดลูกนี้ไหลให้ฟานบิสก้ายังได้บอลกลับมาที่ลินเดเลฟ ป็อกบาให้บรูโน่
Fernandes has it.
มาที่มาเซียล มาเซียลข้ามลูกนี้น่าจะแรงไปออกข้างไปแล้ว Manchester United วันนี้ก็ มาเล่นกันที่บ้าน ปาร์คเดอแปลงนะของทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงนะ ผู้ชมล้นสนามอะ ไม่เหมือนในโลกจริงซึ่งตอนนี้ติดสถานการณ์โควิดนะ แต่ในโลกของเกมเราก็ต้องจัดกันเต็มอะ มาดูเกมนี้กันนะว่า สุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรลูกนี้เนย์มาร์วิ่งมา เนย์มาร์ไม่ผ่าน
Good work to win the ball back by United.
โดนแย่งมาแล้วเป็นบอลของยูไนเต็ดลุคชอชอไหลให้แรชฟอร์ด แรชฟอร์ดลูกนี้กลับไปมาติช ติชย้อนมาแม็กไกวร์ บูโน่ได้มา โนสวยให้มาเซียลอ่ามาเซียล กลับมาบูโน่ มาเซียลกับบูโน่เล่นกันสองคนนะตอนนี้แล้วลูกนี้ยาวไปโอ้แต่ว่าบอลไปถึงนาบาสแล้วจะ โหนาบาสเตะขึ้นไปไม่ดีตรงนี้เหมือนจะผิดมุมมาเลยบอลออกข้างไปแล้วก็จะเป็นทุ่มอะของ Manchester United นะ แรชฟอร์ดกระโดดมาตรงนี้เป็นมาติชเก็บได้แต่ว่า โดนฟิโอเรนซี่ แย่งไปได้ฮะแล้ว ยาวมาแล้วฟิโอเรนซี่เอาตรงนี้ดีมาเรียเก็บได้ด้วยดีมาเรียไปต่อปาดเข้ากลางให้อีคาร์ดี้ดีไหลขึ้นดีมาเรียตรงนี้โอ้โหแต่ว่า Man United ทำได้ดีฮะเคลียร์มาได้และจะได้โต้กลับไปด้วยฮะ ป็อกบา ป็อกบาไปล้อริมเส้นขวาไป ให้กรีนวูดกลับมาที่ฟาบิสก้า สก้ากลางมาให้เฟอร์นันเดสบูโน่จะให้กรีนวูดวิ่งไม่ทันนะเอาลูกนี้ มีธงยกขึ้นนะกรีนวูด ล้ำหน้าไปฮะ เกือบจะหลุดไปเหมือนกันนะ ดูจากลายเส้นก็ล้ำไปช่วงตัวหนึ่งฮะ ก็จะเตะขึ้นมาเปเช มาเป้าที่อิคาร์ดี้ได้ด้วยฮะถึงเกให้เวรติ เกให้อิคาร์ดี้ อิคาร์ดี้หามุมยิงมาให้เอ็มบัปเป้ลูกนี้โอ้โหแต่ว่า ข้ามไปเข้ามือเดกาแล้ว เกมก็ผ่านพ้นไป สี่สิบนาทีนะเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของ ครึ่งแรกฮะ เปเชและ Manchester United ยังคงเสมอกัน ศูนย์ศูนย์นะ มาดูกันต่ออิคาร์ดี้เลี้ยงลำเลียงมาแต่ว่าลูกนี้ยังคงเป็นบอลของเปเชฮะฟลอเรนซี่เอาสวยให้เกเข้ากรอบเขตโทษปาดเข้าในลูกนี้โอ้โหแต่ว่า Man United ทำได้ดี เคลียร์ออกมาพ้นนะ แล้วก็เป็นบอลของเปเชต่อเนื่องมาที่เก
Danger here as he
เกลูกนี้ มาถึงดีมาเรีย
teammates to play it to.
ดิมาเรียยังคงเลี้ยงไว้มาที่ฟลอเรนซี่ ลูกนี้อย่างได้ทุ่มฮะ จะโขกมาให้เอ็มบัปเป้ ฟลอเรนซี่ ทดเจ็บหนึ่งนาทีสำหรับครึ่งแรก ของเกมนี้นะ ดีมาเรีย ไปกลางให้เกกระดกมาลูกนี้ฟาดไปโอ้โหเรียบร้อยฮะมาได้ประตูในช่วงท้ายครึ่งแรกฮะนำไปก่อนแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะเปเช่ ลูกนี้ส่งกันสวยจริงๆฮะกระดกข้ามไปในกรอบเขตโทษแล้วได้ตวาดฟาดเข้าประตูไปตรงนี้โอ้โหมันเหมาะเจาะจังหวะ ลงตัวเป๊ะพอดีเลยฮะ มันลงมาพอดีไม่ต้องตั้งฟาดส่งบอล ตรงสู่ตะข่ายบวกหนึ่งไปก่อนแล้วทางฝั่งเปเช่ฮะ อีคาดี้ฮะจัดให้ลูกนี้เดคาหมดปัญญาเซฟจริงๆฮะ นาทีที่สี่สิบห้าพอดีนะ กับช่วงทดเจ็บฮะ ซึ่ง เขี่ยแล้วก็น่าจะหมดเวลาแล้ว Manchester United นั่นแหละกรรมการก็ต้องเป่าจบเกมไปแล้วมันหมดเวลาพอดีนะโอเปเช่ได้ประตูในเวลาที่เหมาะเจาะจริงๆฮะ มาโรดิอิคาดี้ฮะโอกาสสามครั้งของเขาวันนี้ได้โอกาสมากมายจริงๆฮะแล้วก็เป็นหนึ่งประตูบวกให้เปเชนำ Manchester United ไปก่อนนะครึ่งแรกเดี๋ยวมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อพักกันสักครู่หนึ่งฮะ ก็ไม่รีรอนานนะมาลุยกันต่อฮะกับครึ่งเวลาหลังของเกมนี้ เปเชปะทะ Manchester United นะกับการแข่งขัน PP Premier League สองพันยี่สิบเอ็ด นะในวีคแรกเลยฮะ เปเชนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะตั้งแต่ครึ่งแรก ตอนท้ายครึ่งแรกแล้ว มาดูนะว่า Manchester United จะ ตีตื้นกลับมาได้หรือไม่นะ บอลอยู่ที่มาติช มาที่มาเซียล มาเซียลไปลุยเดียวมาแล้วไหลตรงนี้ให้แรชฟอร์ดดวลปาดกลับมาแต่ก็ ไม่ได้อะ โดนธงยกไปก่อนแน่ๆฮะ แรชฟอร์ดจังหวะนี้ดูเนี่ยว่าล้ำมากโอ้โหล้ำไปนิดเดียวก้าวนึงนะน่าเสียดายมากๆหลุดเข้าไปแล้วนะ ก็จะเตะขึ้นไปอะนาบัส ยาวขึ้นไป โขกมาตรงนี้เอาเป็นบอลของยูไนเต็ดต่อ มาเซียล มาเซียลเลี้ยงลำเลียงมา มาเซียล ข้ามไปให้บูโน่นี้ต้องชกมาก่อนนะนาบัสแล้วก็เป็นบอลของเปเชน่าจะโต้กลับไปอีคอดี้ ให้เก เอ็มบัปเป้จิ้มไปที่ฟลอเรนซี่อาบอลมาทางขวาเปเช กลับมาก่อนนะเวลติ ชิงกันสวยงามมา PSG ตอนนี้เอ็มบัปเป้เล่นกับเวลติ กลับมาฟลอเรนซี่ ไหลเข้าในให้อิคาร์ดี้กลับมาที่เก เกกระดกข้ามมาเนมาลอกโค้งนี่แต่ว่าเดเคอาชกไว้ได้ดีฮะเลยทำลายจังหวะและเป็นบอลของยูไนเต็ดน่าจะโต้กลับไป ป็อกบาเล่นกับบรูโน่
Pour rappel, les bénéficiaires de pensions d'invalidité, les seniors, les moins de treize ans et les personnes sans emploi peuvent obtenir des billets à prix préférentiel sur présentation d'une pièce d'identité ou d'un justificatif de leur situation.
หาบรูโน่ ให้มาเซียเอาไหลก ระดกข้ามมาลูก นี้จะทันหรือเปล่า ไม่มี ปัญหาสำหรับวันบิสซาก้าเติมมาแล้วเก็บ บอลได้ แล้ว ลุย ลากเลี้ยงเข้าไป วางบอลไว้ก่อนนะกลับ มาที่ป็อกบา
Merci.
ป็อกบาจิ้มให้มาติชกระดกข้ามลูกนี้ก็ลึกไปฮะเข้ามือนาบาสคว้าไว้ได้ มากินยอส ข้ามไปตรงนี้ถึงดิมาเลีย ไม่เก็บได้สวย เดมาที่ฟลอเรนซี ข้ามยาวมามีเบอร์นาร์ดรอด้านซ้ายเก็บสวยงามมาเบอร์นาร์ดเลี้ยงลำเลียงเข้ากรอบเขตโทษแต่ลอดขาวแต่ว่ายังไม่ ยังไปต่อไม่ได้แล้วแมนยูไนเต็ดสาดยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้เอาแล้วจะเก็บบอลได้หรือเปล่ามาซิยาวไม่ได้ฮะเป็นบอลของ PSG เกย์มาถึงเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้เลือก ยังไงยังคงเลือกครองบอลไว้ก่อนแล้วช้าแล้วโดนแย่งโอ้แต่ว่า เป็นฟาวล์ฮะเอ็มบัปเป้ได้ฟาวล์ เอาว่าจะเป็นฟรีคิกระยะหวังผลเลยฮะของทางฝั่ง PSG โดยมีเนย์มาร์มายืนประจำการพร้อมจะทดลอง สังหารลูกนี้เข้าไปมาดูนะว่าจะ เป็นประตูหรือเปล่านะ กับโอกาสนี้นะของเนย์มาร์
Changement pour le Paris Saint-Germain. Sort du terrain. Le numéro six, Marco Verratti. Pour le remplacer,
มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเกิดขึ้นกัน บ้างแล้วทั้งทั้งสองฝากฝั่งแล้ว
le numéro vingt-trois, Julian Draxler.
เพื่อที่จะแก้สถานการณ์ในเกมอะ
Changement pour Manchester United.
เนย์มาร์ยืนประจำการจะเปิดหรือจะ
Sort du terrain,
เล่นยิงแล้ว
le numéro trente et un, Nemanja Matic.
มาก็เหมือนจะยิงแล้วโหแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยแรงอะไรฮะ
À sa place, le numéro trente-quatre,
บอลข้ามไปเข้ามือเดเกีย
Donny van de Beek.
มา เห็นสั้นนะแม็กควายให้ชอ บอลยังอยู่ด้านหลัง Manchester United นะเกมผ่านพ้นไปชั่วโมงกว่าก็ ยังคงเป็นทางฝั่ง PSG ที่นำมาตั้งแต่ครึ่งแรกอะ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะตอนนี้ ต้องมาดูกันให้จบเกมว่า PSG จะชนะและคว้าสามแต้มไปได้ประเดิมแมตช์แรกหรือเปล่าฮะ หรือว่า Manchester United จะทำให้ดีตีตื้นมาได้บ้างเดี๋ยวต้องมาดูกันนะและตอนนี้ PSG ลุยมาหมุนสวยเอ็มบัปเป้ให้ อีคาร์ดี้ ทีดีเอาไหลให้แดร็กซ์เลอร์นี่โอ้โหแต่ว่าเดแคสกัดออกมาได้เอาแล้วจะได้โต้ด้วย Manchester United ป็อกบาข้ามสวยให้กรีนวูดเก็บได้ไม่มีปัญหากรีนวูดกลับไป ฟันเดอร์เบกลงมาใหม่นะ ป็อกบา บัดจิ้มให้บรูโน่ฮะ โน่วิ่งแล้วลูกนี้มาถึงมาเซียลยังไงมาเซียลล็อกมาหาเพื่อน ชิงกันในกรอบเขตโทษอยู่ที่ชอตอนนี้ ลุกชอเข้ามุมซ้ายชอ ยังคงเลี้ยงอยู่ฮะ ล้อริมเส้นซ้ายกลับมาก่อนนะที่แม็กควาย Manchester United ต้องเร่งแล้วเวลาใกล้หมดเข้าไปทุกทีฮะลูกนี้มาเซียหมุนมาฟันเดอร์เบกโอ้ทำเสียบอลนะและ เป็นเปเชได้บอลจะโต้กลับไปอีคาร์ดี้ให้เอ็มบัปเป้ แดร็กซ์เลอร์ โอ้โหลูกนี้เป็นฟาวล์อีกแล้ว Manchester United จุดเดิมนะเนมาเอาลูกบอลมาตั้งแล้วฮะ มาดูนะว่าเหมือนจะใกล้กว่าเมื่อสักครู่ด้วยนะเนมา จะได้โอกาสยิงลูกนี้เลยหรือเปล่านะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะส่งเจมส์ลงมาบ้างนะแทนกรีนวูดนะ Manchester United คงต้องการประตูตีตื้นมาก่อนนะตอนนี้แต่ว่า จะเป็นเปเชหนีห่าง สองศูนย์ เลยหรือเปล่าจากฟรีคิกลูกนี้แล้วปั่นเข้าไปนี่โอ้โหแต่ว่า มันก็ตรงตัวเดเคอารับไว้ได้ฮะ เดเคอาเล่นสั้นนะมาที่ลินเดเลิฟ ป็อกบา ลินเลิฟสาดยาวขึ้นหน้ามีเจมส์ด้านหน้าด้วยความเร็วเจมส์เก็บบอลดูสวยเอาเก็บได้ดีเจมส์ล็อกเข้าในแล้วให้ฟันเดอร์เบกลูกนี้จะยิงโอ้โหแต่ว่าผิดจังหวะมาเซียลเก็บต่อมาเซียลให้บรูโน่บรูโน่ให้ฟันเดอร์เบกยังไง ฟันเบกบังบอลไว้ในกรอบเขตโทษโอ้แต่ว่าเปเช เก็บบอลมาได้แล้วอะ เปเชจะโต้กลับไปโอ้ก็ เข้าสู่ช่วง เรียกได้ว่าห้านาทีสุดท้ายเลยฮะของเกมนี้ เปเช นำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะตอนนี้เกมก็ใกล้จะจบเข้าไปทุกทีฮะ Manchester United ต้องเร่งฮะแต่ตอนนี้เป็นเปเชลุยมา แต่ว่า เอ็มบัปเป้น่าจะล้ำหน้าจังหวะนี้กรรมการ ยกธงหยุดยั้งจังหวะนี้ไว้ก่อนนะ โอ้โหดูจากเส้นล้ำนี่ช่วงแขนนะ น่าเสียดายมากๆเกือบจะหลุดมาแล้วเหมือนกัน แต่ว่าก็ เป็นยูไนเต็ดนะเล่นต่อศาสตร์ยาวขึ้นหน้า
Fans are certainly having a big say in this So far, just listen how loud they are.
เปเชได้ต่อเนื่องมา เดร็กซ์เลอร์ เดร็กซ์เลอร์หมุนตวัดกลับมาแบร์นาร์ด โอ้แล้วก็เวลาหมดทีเปเชคงจะครองบอลไว้แล้วว่าตอนช่วงนี้ ให้เวลาถูกฆ่าไปฮะ แล้วก็ แต่ไม่แน่ Manchester United ได้มาช่วงท้ายตอนนี้กับจังหวะสวน ครั้งนี้จะ ได้ผลดีแค่ไหนอยู่ที่ลูกชอ บวกเสริมตัวเจ็บเพิ่มเติมไปสองนาทีสำหรับครึ่งหลังของเกมนี้ วันเดอร์เบกให้แม็กควายขึ้นมาสูงนะแม็กควายแล้ววันเดอร์เบกยังไงเข้ากรอบไปโทษแล้วก็ยิงนี่โหติดบล็อก แล้วก็โหเปเชบอลกลับไปครอบครองต่อฮะ ครองบอลไปแล้วเวลาหมดโอ้โห Manchester United จบแล้วเราว่าง่ายอย่างนี้นั่นแหละกรรมการเป่านกหวีดจบเกมนี้ไปแล้วฮะเป็นทางฝั่งเปเชทำได้ฮะเกมนี้ ฉลองสามแต้มแรกในบ้านด้วยฮะเอาชนะ Manchester United ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะโดยอิคาร์ดี้ฮะตั้งแต่ครึ่งแรกก็ตามนี้เกมนี้ PSG หนึ่ง Manchester United ศูนย์นะก็คว้าสามแต้มไปก่อนนะ Manchester United ก็ศูนย์แต้มยังไม่ได้แต้มในแมตช์แรกแต่ไม่เป็นไรแข่งกันยาวๆสามสิบแปด week ติดตามกันให้จบมากับ PP PremierLeague สองพันยี่สิบเอ็ด ของเราฮะ สำหรับเกมนี้ก็เดี๋ยวไปชมไฮไลท์ทำประตูกันนะในช่วงท้ายฮะสำหรับผมล่ำลาไปก่อนเลยฮะไว้พบกันใหม่ในแมตช์ต่อๆไปสวัสดีครับ